สวัสดีครับ ก็ ครับ ก่อนอื่นก็ขอโทษนะครับที่ให้รอกันนิดหนึ่งนะครับพอดี ทั้งจำนวนคนดูแล้วก็วิธี ติดตั้งอะไรนิดหน่อยนะครับ วันนี้ จะคุยกันเรื่อง อาจารย์เชิญเลยก็ได้ครับ ครับ
พระโมคคัลลาสารีบุตร
ก็มาคุยกันนะครับ หัวข้อที่เรามานั่งคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องจินตนาการกับความเหนือจริง นะครับก็คงมีทั้ง ในส่วนของที่เป็นทฤษฎีนะครับแล้วก็ ผมคิดว่า คาดหวังว่าคงจะมีความสนุกอยู่ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาฟังวันนี้นะครับ อันดับแรกเลยผมขอ แนะนำวิทยากรนะครับว่า คนที่จะมาคุยกับเราวันนี้เนี่ยเป็นใครกันบ้างนะฮะ ท่านแรกนะครับ อาจารย์สดชื่นชัยประสาทนะครับ อาจารย์สดชื่นเป็น นักวิชาการทางด้าน งาน surrealist นะฮะชั้นนำของเมืองไทยเลย เอ่อ เป็นคนแรกๆที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ วันนี้เราจะได้มานั่งคุยมานั่งฟังอาจารย์ว่าความหมายจริงๆของงาน surreal เนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราคงได้คุยกัน ท่านต่อมานะครับ อาจารย์ไม้ร่มธรรมชาติอโศกนะครับ ก็ท่านก็เป็น ศิลปิน ศิลปินจริงๆนะครับเซอร์ ในแบบแนวทางนี้มานานแล้วนะครับผลงานของท่านอาจารย์ เป็นประติมากรรมสองชิ้นนั้นอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรา หันขวาไปก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งคุยว่า สิ่งที่ทำให้เกิดเป็นงานศิลปะของท่านอาจารย์คืออะไรนะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็ โด่งดังนะครับในแวดวงศิลปะเหมือนกันนะครับเป็น จะเรียกว่าแนวเซอร์แนวฝันอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับ คนนี้นะครับเป็นขวัญใจผมเหมือนกันตั้งแต่เด็กๆนะครับ พี่ประทีปคชบัวนะฮะ <coughs> ก็ <coughs> ถ้าเรา มองไปทางห้องด้านนู้นนะครับถ้าใครเดินผ่านมาแล้วนะครับ มหากาพย์เลยนะครับ คนเป็นคนเนื้อเป็นเนื้อนะฮะน้ำเป็นน้ำ พี่ประทีปมีความเชี่ยวชาญในการเขียน เขียนสิ่งที่ออกมาจาก หัว เรียกว่าอะไรอะ มือมือสั่งได้ตามที่หัวสมองคิดนะฮะเป็นเป็นความสามารถที่หาหา หาได้น้อยมากสำหรับศิลปินในเมืองไทยนะครับ สำหรับอีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้ก็โด่งดังนะฮะใน ทุกวงการนะครับผลงาน สวยครับมีความคิด ผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักดีนะครับคุณโลเลทวีศักดิ์ศรีทองดีนะครับ <coughs> คุณโลเลเนี่ยความ ลักษณะพิเศษนะครับใน ในยุคสมัยนี้นะครับก็คือเป็นศิลปินที่ทำงานได้ทุกสื่อ ทุกสื่อเลยนะครับทำได้หมดตั้งแต่ drawing ด้วยปากกาด้ามเดียวบนสมุดเล็กๆอย่างนี้นะครับ จนไปถึงประติมากรรมสูง สามถึงสี่ เมตร นะครับ วิดีโอหนัง วิดีโอ installation ทำมาหมดแล้วนะครับแม้แต่เพลงนะเพลงวงดนตรี performance บนเวที ทำได้หมดนะครับ ก็เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งซึ่งในยุคสมัยนี้สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ คราวนี้ คงมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มที่อาจารย์สดชื่นก่อนนะครับว่า อยากให้อาจารย์ ได้เล่าถึง ความหมายของ งาน Surrealist งาน Surrealist มัน มันคืออะไร ผมเชื่อว่ามีนักเรียนศิลปะเยอะนะครับที่ได้ยินคำว่า Sur ผมคิดว่าได้ยินคำว่า Sur มาพร้อมๆกับคำว่าศิลปะเลยแหละฮะ คำว่า Sur ในเมืองไทยเนี่ยถูกใช้แบบ ไม่ คือใช้กันอย่างแพร่หลายแบบลักษณะคนแปลกๆก็ถูกเรียกว่า Sur อย่างนี้เพ้อๆหน่อยก็เรียกว่า Sur ผมยาวหน่อยก็ถูกเรียกว่า Sur นะฮะแล้วจริงๆ Surrealist นี่เป็นเป็นยังไงครับอาจารย์ครับขอให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึง
โลโลโล
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้จะมาพูดว่าจริงๆแล้วต้นกำเนิดของคำว่า Surrealist เนี่ยเป็นอะไรเป็นยังไงนะคะ ก็ขอพูดแบบวิชาการหน่อยได้ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราคิดดูเองว่าคนไทยที่เป็นเนี่ยจะเหนือจริงๆไหมหรือว่า Sur กับเหนือจริงเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ แบบไทยกับแบบฝรั่งก็อาจจะ มีอะไรที่ต่างกันบ้างนะคะ ก็ขอ พูดว่า Surrealist คำว่า Surrealism นะคะกำเนิดในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ มันเป็นขบวนการนะคะเป็นกลุ่มที่มีอุดมการณ์ชัดเจนแล้วก็แน่นหนานะคะประกอบด้วยกวี และศิลปินร่วมกันออกแถลงการณ์ว่ากลุ่มนี้มีอุดมการณ์อย่างไรบ้างนะคะหัวหน้ากลุ่มชื่อองเดรเบรตงเป็นชาวฝรั่งเศสแล้วก็เป็นกวีนะคะแล้วก็เคยเป็นนักเรียนแพทย์ด้วยนะคะ ศิลปินที่เข้ามา ในชุดแรกๆที่กลุ่มเนี่ยก็จะมีหลายชาติด้วยกันมีของทั้งชาติฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมันก็มีแล้วก็ต่อมาก็มีเบลเยียมแล้วต่อมาก็มีอิตาสเปนนะคะเข้ามาร่วมก็เป็นเรียกว่าเป็นขบวนการที่เกิดขึ้นในยุโรปในช่วงระหว่างสงครามโลกสองครั้งคือหลังครั้งที่หนึ่งแล้วก็ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งมีกิจกรรมเข้มข้นมากเป็นพิเศษนะคะ ทำไมถึงเกิด ขบวนการหรือลัทธินี้ขึ้นนะคะ ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกนี้ เป็นพวกขบฏพวกต่อต้านพวกทวนกระแสนะคะแล้วก็ ต้องการจะ สิ่งแรกที่เขาต้องการต่อต้านก็คือสงคราม เขาถือว่าสงครามเนี่ยเป็นมหามหาภัยนะคะอันตรายต่อมนุษยชาตินะคะแล้วพวกเขาเองคนที่ก่อตั้งกลุ่มเนี่ยก็เป็นพวกคนหนุ่มนะคะอายุยี่สิบกว่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าพวกนี้ต้องเข้าร่วมสงครามเพราะถูกเกณฑ์ทหารเข้าไปก็เบอร์ตงเนี่ยเป็นนักเรียนแพทย์ในช่วงนั้นนะคะก็เป็นผู้ช่วยแพทย์รักษาคนไข้ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ตายก็เป็นบ้านะคะวิกลจริตเพราะว่า อยู่ๆระเบิดทิ้งลงมาข้างๆตัวนะคะเพื่อนตายไปตั้งหลายคนตัวเองอยู่นี่ก็คุมสติไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ฝังใจบางคนก็เอามาฝันร้ายนะคะอยู่ฝันร้ายอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นเรื่องความฝันเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปว่าความฝันเนี่ยมันจะมีผลยังไงนะคะ เมื่อสงครามเลิก แทนที่ว่าเขาจะเป็นวีรบุรุษในสงครามเปล่าเลยเนื่องจากฝรั่งเศสเนี่ยถึงจะได้ชัยชนะแต่ก็เสียหายยับเยินมากเศรษฐกิจแย่มากเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ตกงานหมดเลยเมื่อตกงานก็มาช่วยกันมารวมกลุ่มกันนะคะมาคิดกันว่า อะไรคือต้นเหตุของปัญหาที่เขาต้องเผชิญอยู่ตอนนี้ทั้งปัญหาสังคมแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจเขาก็ลงความเห็นว่าพวกชนชั้นกลางนี่แหละก็คือต้นเหตุนะคะเพราะว่า ทำให้เกิดสงครามอย่าลืมว่าในยุโรปช่วงนั้นเนี่ยชนชั้นกลางมีอำนาจมากเพราะว่าเป็นผู้นำประเทศเป็นนักเป็นเป็นปัญญาชนเป็นนักการเมืองเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น เขาก็ คิดว่าเขาจะต่อต้านค่านิยมของพวกชนชั้นกลางเนี่ยทุกชนิดนะคะเพราะว่าพวกนี้สร้างกฎเกณฑ์ระเบียบอะไรต่างๆขึ้นมา ทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกับถูกพันธนาการถูกโซ่ตรวนเนี่ยร่ามเอาไว้จะแสดงอะไร อะไรออกมาอย่างที่เขาคิดก็ทำไม่ได้นะคะแล้ว คนค่านิยมของชนชั้นกลางเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคริสตศาสนาซึ่งเป็นศาสนาหลักของตะวันตกนะคะของฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นเขาก็จะต่อต้านคริสตศาสนาด้วยต่อต้านศาสนานะคะ อันที่สอง นอกจากนั้นอะไรที่พวกชนชั้นกลางชื่นชมเขาจะต่อต้านทุกอย่าง ศิลปะวัฒนธรรมนะคะแบบที่ชนชั้นกลางนิยมชมชอบเขาก็ต่อต้านนะ การต่อต้านเนี่ย เขาตอนครั้งแรกเนี่ยพวกนี้ก็ร่วมกับพวกศิลปินกลุ่มดาด้าเคยได้ยินชื่อไหมคะนะคะดาด้าเนี่ยหัวหน้ากลุ่มมาจากสวิสนะคะ เบอร์ตงกับเพื่อนๆก็เข้าไปร่วมอยู่พักหนึ่งแต่ว่าหลังจากไปร่วมแล้วก็มีความรู้สึกว่าดาด้าเนี่ยต้องการทำลายอย่างเดียวนะคะทุกอย่าง ร่วมกันก็คือว่าต่อต้านค่านิยมของชนชั้นกลางและต้องการทำลายล้างแต่ว่าถ้าทำลายแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรพวกนี้เขาต้องการจะสร้างสิ่งที่ใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเขาก็ร่างเป็น อุดมการณ์เป็นแถลงการณ์นะคะว่าเขา อุดมการณ์ของเขาเนี่ยกลุ่มเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นแรกเขานิยามคำว่า Surrealism นะคะ Sur บวก realism หมายความว่าที่เหนือจากความเป็นจริงที่เรามาตีความเป็นแบบของเราเนี่ยนะคะแต่หมายความว่าสำหรับเขาเนี่ยหมายความว่าความเป็นจริงผสมกับความฝัน นะคะ เขาถือว่าเป็นความจริงสูงสุดทำไมถึงคิดอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาต่อต้านลัทธิ เหตุผลนิยม อะไรที่เป็นเหตุผลที่พวกชนชั้นกลางชื่นชมเนี่ยเขาจะต่อต้านเพราะนั้นเขาก็ต่อต้านเรื่องความไร้เหตุผลความฝันเนี่ยเป็นลักษณะหนึ่งของความไร้เหตุผลความบ้าความอะไรอีกนะคะความไร้เดียงสาของเด็กอะไรเนี่ยซึ่งเป็นความไร้เหตุผล สนใจทั้งนั้นแล้วก็สนใจในเรื่องของจิตใต้สำนึกหรือจิตไร้สำนึกของทฤษฎีฟรอยด์ด้วย อย่าลืมว่าฟรอยด์ช่วงนั้นเนี่ยช่วง ประมาณต้นศตวรรษที่ยี่สิบ ประเทศฝรั่งเศสต่อต้านทฤษฎีของฟรอยด์นะคะไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้น เมื่อ Surrealist มาสนใจก็จะสนใจเรื่องออกมาจากจิตใต้สำนึกเรื่องอะไรที่ออกมาจากจิตจิตใต้สำนึกก็จะสนใจมากนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่อยู่วัยหนุ่มเนี่ยเวลาคิดถึงอะไรก็มักจะคิดถึงเรื่อง เรื่องผู้หญิงใช่ไหมคะเรื่องความรักที่ฟุ้งซ่านอยู่ในใจเนี่ย ถ้าเป็นกฎเกณฑ์ตาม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 กฎเกณฑ์ของพวก Surrealist เขาก็จะแสดงออกไม่ได้นะอย่างเช่นอยากจะแสดงรูปผู้หญิงเปลือยก็ทำไม่ได้เพราะว่ากฎเกณฑ์ทางศีลธรรมของพวกชนชั้นกลางเนี่ยเข้มงวดมากนะจะพูดเรื่องเพศเรื่องอะไรต่างๆไม่ได้เพราะนั้นเขาก็จะเอาเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญนะคะก็ใช้เรื่องผู้หญิงกับเรื่องทางเพศเนี่ยมาเป็นอาวุธสำคัญที่จะต่อต้านพวก Surrealist พวกพวกชนชั้นกลางนะคะก็ พวกนี้ก้าวร้าวนะคะแล้วก็กล้าท้าทายอะไรต่างๆก็ อุดมการณ์ของเขาก็คือว่าเขาต้องการนำเสนอความคิดบริสุทธิ์ความคิดบริสุทธิ์หมายความว่าไงความคิดที่ออกมาจากข้างในโดยไม่มีอะไรที่มาครอบคลุมหรือเปลี่ยนแปลงหรือว่ามาควบคุมได้นะอย่างบางคนคิดถึงเรื่องผู้หญิงโป๊แต่พอเออไม่ได้สังคมเนี่ยไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะแต่สำหรับพวก Surrealist เนี่ยคิดอะไร ก็แสดงออกมาอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นทางการพูดการเขียนหรือการวาดภาพเพราะฉะนั้นก็เกิดลักษณะที่เรียกว่าอัตโนมัตินะคะความเป็นอัตโนมัติหมายความว่าฉับพลันทันทีนะคิดอะไรก็เขียนออกมาอย่างนั้นแสดงออกมาอย่างนั้นเลยนี่คือความคิดบริสุทธิ์ที่เขาเขาให้นิยามของเขาเองนะคะ มีอะไรอีกเรื่องผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงเนี่ยใช้ มาเป็น เป็นทั้งเขาชื่นชมผู้หญิงนะคะแต่ผู้หญิงที่เขาชื่นชมไม่ได้ชื่นชมผู้หญิงแบบชนชั้นกลางที่ชื่นชมเขาจะชื่นชมผู้หญิงโสเภณี นะคะเพราะว่าโสเภณีเนี่ยพวกชนชั้นกลางดูถูกเหยียบย่ำใช่ไหมคะเขาเชิดทูนแล้วก็ถือว่าเป็นมหาสัญญาเป็นผู้ที่ชุบชีวิตของเขาที่ทำให้เขาพบ นัชชาก็มีมีฮะแล้วก็ภรรยาของดาลีชื่อกาล่านะคะก็ผู้หญิงแบบนี้ก็คือผู้หญิงต้องใจกว้างรักเสรีนะคะ เน้นเรื่องเสรีภาพเนื่องจากเขาเน้นเรื่องเสรีภาพเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่จะทำ ในแง่ของอุดมการณ์ของเขาได้ก็คือผู้หญิงที่ไม่มีนะคะ เรื่อง ข้อกฎเกณฑ์อะไรต่างๆมากแล้ว ที่เป็นอุดมคติก็คือผู้หญิงโสเภณีนั่นเองนะคะแล้วพวกนี้ก็ใช้วิธีความฝันนะคะงานการก็ มีกฎเกณฑ์ว่าห้ามทำมากนะคะทำพอประมาณพออยู่มีชีวิตอยู่ได้ห้ามสร้างความร่ำรวยนะคะและก็ต่อต้านศาสนานะ เอาเรื่องของพระคริสต์เรื่องพระสันตะปาปาอะไรต่างๆมาล้อเลียนมาอะไรต่างๆมากมายแล้วก็จะโดนตำรวจเนี่ยเรียกไปบ่อยครั้งนะคะ ถ้าจะสร้างหนังก็สร้างหนังชนิดที่คนต้องขว้างจอนะคะเพราะว่ายอมรับไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ ที่ หลังจากที่ประกาศแถลงการของกลุ่มนะคะว่าว่า Surrealist คืออะไรแล้วมีหลักการยังไงแล้วเนี่ยก็มีคนทั้งศิลปินแล้วก็กวีมาร่วมกันมากมายมันก็เกิด นะคะความแพร่หลายไปในยุโรปนะคะ โดยเฉพาะเมื่อ มาร์คแอนส์นะคะเมื่อมากริตจากเบลเยียมแล้วก็ดาลีเข้ามาเนี่ยโอ้โหมีชีวิตชีวามากเลยเพราะว่า พวกนี้เนี่ยวาดภาพเก่งแล้วก็ใช้อุดมการณ์ของ Surrealist ที่ใช้ผู้หญิงเป็นอาวุธใช้ความฝันเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็โด่งดังมากเลยนะคะจนกระทั่งใกล้จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองดาลีเกิดไป ชื่นชมฮิตเลอร์นะคะทั้งๆที่เขา หลักการว่าต้องต้องนะ นิยมเสรีภาพแล้วก็ต้องเสรีที่สุดกลายเป็น บอกว่าชอบหนวดของฮิตเลอร์นะคะเป็นเป็นพิเศษแล้วก็หันมาสนใจเรื่อง พระพระเยซูนะคะถือคิดว่าตัวเองเป็นพระเยซูแล้วก็ภรรยาคือกาล่าเนี่ยเป็นแม่พระเป็นอะไรต่างๆก็เพราะนั้นพวกเซอร์ริสหัวหน้ากลุ่มก็โกรธมาก แล้วก็ที่โกรธมากที่สุดก็คือดาลีเนี่ย สร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองนะคะแล้วเซอร์ริสก็มีกฎว่าไม่ไม่ให้สร้างสร้างงานซ้ำคือหมายว่างานนี้จะต้องสดใหม่อยู่เสมอนะคะดาลีเนี่ยรูปไหนคนชอบมากก็จะทำหลายรูปแล้วก็ได้เงินเยอะแยะเบอร์ตงก็เลยเรียกว่าอาวิดาดอลลาร์คือหมายความว่าโลภโลภต้นดอลลาร์มากๆก็เชิญออกจากกลุ่มที่จริงๆแล้วก็ใช้คำว่าขับออกจากกลุ่มเพราะว่า <laughs> ไม่ไม่เคารพตามอุดมการณ์ของกลุ่มกฎเกณฑ์ของกลุ่มแล้วค่ะใช่ค่ะ รูปสวยเกินไปแล้วก็ไม่ไม่คือไปสนใจเรื่องศาสนาสนใจเรื่องเงินเรื่องรายได้อะไรมากมายเนี่ยนะคะเพราะนั้นดาลีก็ไปอยู่อเมริกาแล้วตอนหลัง เมื่อเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ต้องลี้ภัยของฮิตเลอร์เพราะว่ามีหลายคนที่ต่อต้านฮิตเลอร์นะคะก็ไปอยู่ที่อเมริกากันดาลีก็ขอมามามาแสดงงานด้วยแต่เบอร์ตงไม่ยอมรับบอกว่า you ไม่ได้มีอุดมการณ์ของเซอร์ริสแล้วแต่ดิฉันคิดว่าคนไทยเนี่ยเข้าใจว่าดาลีเนี่ยเป็นเซอร์ริสตลอดกาลนะคะจริงๆเขาเป็นเพียงช่วงเดียวนะคะแต่ว่ายังเอารูปแบบและวิธีการของเซอร์ริสมาใช้แต่ว่าอุดมการณ์ข้างในเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะแล้วโดยเฉพาะภาพที่ให้อิทธิพลกับศิลปินไทยตอนหลังเนี่ยก็ไม่ใช่ดาลีในช่วงในช่วงที่เป็นเซอร์ริสแท้ๆนะคะค่ะ ก็ ในในแง่ของ งานนะคะถ้าเผื่อใครสนใจคือคือไม่ทราบว่ามีมีที่ฉายสไลด์ให้ก็เลยไม่ได้เอาสไลด์มานะคะ ผู้ที่สนใจเชิญไปอ่านหนังสือได้ในห้องสมุดมหาลัยศิลปากรนะคะเรื่องจิตรกรรมกวีนิพนธ์และจิตรกรรมเซอร์ริสในในประเทศฝรั่งเศสทีนี้จะมาพูดถึงเซอร์ริสในประเทศไทยเลยไหมคะ เอาไหมคะหรือค่ะ เซอร์ริสในประเทศไทยคิดว่าคนที่ได้สัมผัสกับเซอร์ริสในยุโรปจริงๆเนี่ยน่าจะมีคุณถวัลย์ดัชนี เพราะว่าคุณถวัลย์เนี่ย ไปศึกษาอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ได้ไป ดูงานของศิลปินยุโรปเนี่ยมากนะคะหลายคนหลายครั้งแล้วก็สนใจดาลีมากคุณคุณถวัลย์ชอบดาลีนะคะ แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์ในช่วงแรกๆอาจารย์ศิลป์ก็ไม่ค่อยอยากให้ใช้ไม่ไม่อยากให้ทำงานแบบเซอร์ริสนะคะ ศิลปินไทยเนี่ยรู้จักเซอร์ริสผ่านทางอเมริกามากกว่านะคะ ผ่านทางวารสารหนังสือที่เขียนจากทางอเมริกาแล้วก็ส่วนใหญ่ศิลปินเราก็ชอบดูรูปจริงป่ะฮะ <laughs> นะ แต่คนที่เข้าถึงอุดมการณ์ของ Surrealist นะคะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆดิฉันเองคุณวิโรจน์นุ้ยบุตรเนี่ยตอนที่ขอขอเรียกชื่อตอนที่เป็นทำงาน Surrealist นะคะ คิดว่า ใกล้กับอุดมการณ์ของ Surrealist มากเพราะว่าต้องการต่อต้านสังคมต่อต้านนะคะค่านิยมชนชั้นกลางแล้วโดยเฉพาะใช้เรื่องผู้หญิงเรื่องเนื้อหนังมังสาของผู้หญิงเนี่ยมามาเป็นอาวุธสำหรับที่จะแสดงออกนะคะคิดคิดว่าพูดไม่ผิดใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะตอนนั้นคุณวิโรจน์นุ้ยบุตรเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติใช่ไหมคะนะฮะเพราะฉะนั้น ก็คงจะได้อ่านหลักการของ Surrealist แต่ว่าศิลปินส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เห็นเห็นรูปมากกว่าจะได้อ่านแถลงการหรืออุดมการณ์ของ Surrealist จริงๆเพราะว่าอ่านยากภาษาเขาเข้าใจยากพอสมควรเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเนื่องจาก เบอร์ตงเนี่ยเป็นกวีนะคะเขาไม่เคยพูดอะไรตรงๆเลย ไม่เคยแล้วพูดพูดแบบ ภาษาสวยมากเลยแต่เราไม่รู้หรอกว่าจริงๆเขาหมายความว่าอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่า Surrealist เนี่ยมีไว้เพื่อ ความแสวงหาความรู้ การรู้จักตัวเองตอนที่ไปอ่านครั้งแรกๆเนี่ยคิดว่าโอ้โหดีใจมากเลยเหมือนกับศาสนาพุทธเลยนะคะแต่เปล่าหรอกความรู้ของเขาแล้วก็นั่นก็คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องทางเพศเป็นสำคัญซึ่งเขาต้องการจะให้ชนชั้นกลางเนี่ยรู้จัก แล้วก็เข้าใจเป้าหมายของเขามากกว่าเพราะฉะนั้นจากคำพูดเฉยๆเนี่ยเราเราเราต้องต้องศึกษาเยอะไปกว่านั้นนะคะว่าจริงๆแล้วเขาหมายความว่ายังไงคำมันสวยๆเนี่ยแต่ว่าหรือบางทีเอาคำทางศาสนามาใช้แต่ความหมายตรงกันข้ามก็มีนะคะอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เมื่อเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยศิลปินไทยส่วนใหญ่ก็จะได้เห็นจากรูปนะคะในวารสารในหนังสือเพราะนั้น แรงบันดาลใจที่ได้รับจากการเห็นรูปนะคะรูป Surrealist เนี่ยเป็นเป็นภาพที่เป็นไงคะ ดู ไม่มีใครดูครั้งแรกแล้วจะไม่สะดุดนะคะเห็นแล้วจะต้องสะดุดใจตกใจหรือว่า <coughs> ต้องถามตัวเองนี่มันคืออะไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนื่องจากศิลปินที่อยู่ในกลุ่มนี้เป็นศิลปินที่มีฝีมือยอดเยี่ยมมากกวีก็ฝีมือยอดเยี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นเขาถึงได้มีชื่อเสียงอยู่นานแล้วก็กว้างไกล ช่วงระหว่างสงครามโลกสองครั้งหนึ่งเก้าหนึ่งแปดถึงสามแปด ยี่สิบปีเต็มๆที่เขามีมีบทบาทสำคัญทั้งจัดนิทรรศการแล้วก็จัด อะไรนะคะกิจกรรมอะไรของเขาเนี่ยซึ่งท้าทายมากทำให้คนเนี่ยตกตะลึงไปหมดนะคะ กิจกรรมอย่างเช่น ทำ จัดเป็นอุโมงค์นะคะแล้วก็มีรูปผู้หญิงอะไรต่างๆในหลายลักษณะอยู่ข้างในอุโมงค์นั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นมดลูกนะคะสมัยนี้เราเอามาใช้เยอะแล้วนะคะแต่สมัยนั้นเนี่ยโหชนชั้นกลางโกรธมากเลยค่ะที่เอาเรื่องเพศมาแสดงถึงขนาดนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะฮะทีนี้ก็มาถึงของเรานะคะเอ่อเมื่อกี้นี้ เราก็มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ต้องเกิดการต่อต้านอย่างเช่นสงครามเวียดนาม ตอนที่ช่วง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะช่วงนั้นเนี่ยทหาร จี ไอ เข้ามาอยู่ใน เมืองไทยเยอะใช่ไหมคะมีผู้หญิงบริการในบาร์ในอะไรต่างๆซึ่ง คนที่สะเทือนใจที่สุดที่เห็นผู้หญิงนะคะ ไปอยู่กับ พวกทหารอเมริกันอะไรต่างๆแล้วก็ทำท่าไม่ไม่สวยงามอะไรมากมายเนี่ย มันบาดตาบาดใจก็เอามาเขียนรูปคนที่เขียนรูปแล้วสะท้อนสังคมในยุคนั้นได้ น่าสนใจมากก็คือคุณสมชัยหัตถกิจโกศลเคยได้ยินไหม เด็กรุ่นหลังๆคงไม่เคยได้ยินแล้วนะคะท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเรียกว่าเป็นเซอร์ จะจะเรียกว่าเซอร์นะฮะศิลปินแนว surrealist รุ่นแรกๆก็ก็เป็นได้เลยนะคะเพราะว่าเขียนเพราะว่าต่อต้านนะคะ สังคมในยุคนั้นแล้วก็ใช้ผู้หญิงเป็นสื่อแล้วก็รูปนั้นก็มีลักษณะท้าทายนะคะกล้ามากพอสมควรทีเดียวก็ มีหนังสือ โทษนะคะ หนังสือเล่มนี้ขออนุญาตโฆษณานะคะเป็นหนังสือที่สยามสมาคมนะคะจัดพิมพ์ด้วยความช่วยเหลือของสถานทูตต่างๆเยอะแยะมากแล้วก็ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยก็ได้ สนับสนุนด้วยนะคะมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วย หนังสือเล่มนี้เมื่อเมื่อหมดแล้วจะไม่พิมพ์อีกนะคะเพราะว่า มี ได้ครั้งเดียวเนื่องจากว่าการขอลิขสิทธิ์ภาพนั้นทำได้ยากมากนะคะตอนตอนที่นำภาพของศิลปินต่างประเทศมาเปรียบเทียบกับของศิลปินไทยเนี่ยนะคะ สถานทูตทั้งหลายเนี่ยให้ความร่วมมือมากสถานทูตอเมริกันเนี่ยก็ตอนนั้นยังมีฝ่ายวัฒนธรรมอยู่ก็ก็ช่วยช่วยเยอะเนื่องจากว่าเขา ชื่นชม สยามสมาคมนะคะถ้าลำพังอาจารย์สดชื่นเองก็คงไปขอเขาอย่างนั้นคงคงคงไม่ช่วยเหลือก็ หนังสือเล่มนี้ยังยังคิดว่าใกล้จะหมดแล้วนะคะแล้วก็ยังพบหาได้ที่ ที่ง่ายๆที่สุดถ้าไม่ใช่ที่สยามสมาคมก็เป็นที่